สวัสดีค่ะเพื่อนๆคลิปนี้เราก็ยังพาเพื่อนๆอยู่ที่สวนอิงตะวันบอนสีกันนะคะ อย่าพลาดกันนะคะ ห้ามกระพริบตาค่ะ บอกเลยนะคะว่าบอนสวนนี้สวยมากเลยค่ะ สวยทุกต้นจริงๆเลยค่ะ อย่าพลาดกันนะคะเพื่อนๆค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมกันค่ะว่าสวยแค่ไหนค่ะ
ยุทธหัตถีค่ะ
อันนี้ใช่ชนิดเดียวกันไหมคะไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่ค่ะอันนี้จะเป็นเอกราช
ตรงนั้นนะคะยุทธหัตถีค่ะ
ค่ะ
ที่อยากชมนี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ ยุทธหัตถีค่ะ
ใช่ค่ะ
ที่ต้นคลิปนะคะ เราพาเพื่อนๆชมต้นใหญ่ ต้นใหญ่ไซส์ตั้งแม่ไปแล้วนะคะ เป็นบอนอีกตัวหนึ่งที่สวยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอารูปต้นแม่เขามาแปะให้นะคะ เพื่อนๆว่าให้เปรียบเทียบว่าเวลาเขาโตเต็มที่แล้วเขาสวยขนาดไหนค่ะ ยุทธหัตถีค่ะ แล้วบอนก้านดำต้นนี้มีชื่ออะไรคะ
ต้นนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
องคุลีมานค่ะ
องคุริมานนะคะ ไซส์นี้เปิดราคาไว้ที่เท่าไหร่คะ
ใช่ค่ะ สามร้อยค่ะ
สามร้อยบาทค่ะ แล้วมาตรงนี้ค่ะ บอนใบไผ่ต้นนี้
ต้นนี้มังกรทองค่ะ
มังกรทองนะคะ
ใช่ค่ะ
ไซส์นี้เราเปิดราคาไว้ที่เท่าไหร่คะ
ไซส์นี้สามร้อยค่ะ
สามร้อยบาทค่ะ แล้วไปสีแดงเข้มนี่
ตะวันแดงที่พี่ไปถ่ายต้นใหญ่มา
ตะวันแดง อ๋อตะวันแดงนะคะ
ค่ะ
เพื่อนๆที่ที่เราพาเพื่อนๆชมต้นใหญ่ไปแล้วนะคะ ไซส์นี้เปิดราคาไว้ที่เท่าไหร่นะ
สองร้อยบาทค่ะ
สองร้อยบาทค่ะ แล้วมาดูตรงนี้ค่ะ มาดูตรงนี้ ใบกลมนี่
หมอยอดเดชค่ะ
นี่ค่ะ นี่หมอยอดเดชนะคะ
ใช่ค่ะ
ดูหมอยอดเดชค่ะเพื่อนๆ สวยมากเลย ดูหมอยอดเดชค่ะ ดูสีเขา ตรงนี้ใช่หมดเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ไซส์นี้เราเปิดราคาไว้ที่เท่าไหร่คะ หมอยอดเดช
ห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อยบาทนะคะ เนี่ยใครยังไม่มีตามเก็บได้นะคะ แต่คุณหมอนี่ส่วนมากจะเป็นบอนใบกลมใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนมากเนาะ
ค่ะ
จะเป็นบอนใบกลม หมอยอดเดชเป็นอีกต้นหนึ่งที่สวยมากเลยค่ะ แล้วนี่ค่ะ
ต้นนี้เมืองอุดรค่ะ
เมืองอุดรนะคะ
ใช่ค่ะ
เมืองอุดรไซส์นี้เราเปิดราคาไว้ที่ไหนคะ
สองร้อยบาทค่ะ
สองร้อยบาทนะคะ อย่างเช่นที่เราบอกราคาไปนี่เป็นราคาหน้าสวนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เป็นราคาหน้าสวนเลย ถ้าเกิดไซส์เล็กกระถางสี่เนี่ยเราส่งได้ใช่ไหมคะ
ส่งได้ค่ะ
แต่ถ้าเป็นกระถางใหญ่กระถางหกกระถางแปดต้องขออนุญาตให้มารับนะคะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าการจัดส่งลำบากใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถ้าท่านใดอยู่ใกล้สวนก็มาที่สวนได้ค่ะ หรือท่านใด จะโทรนัดรับที่ไซน้อยได้ค่ะสหกรณ์เกษตรไซน้อยค่ะ น้องเขาจะเอาบอนไปวางจำหน่ายที่นั่นค่ะ เพื่อนๆท่านใดสนใจอยู่ใกล้ที่ไหนก็โทรนัดรับกันค่ะ และอย่างเช่นต้นนี้เขามีชื่ออะไรคะ
หลวงราชเสน่หาค่ะ
หลวงราชเสน่หาบอนพื้นๆแต่มีความสวยมาก ดูกระถางนี้ค่ะเพื่อนๆมีอยู่สองต้นค่ะ หลวงราชไซนี้เปิดราคาไว้ที่เท่าไหร่นะ
สองร้อยค่ะ
สองร้อยบาทค่ะ นี่ดูความสวยของบอนแต่ละต้น บอนสวนนี้ไม่แพ้สวนไหนๆที่เราเข้ามาค่ะเพื่อนๆ และต้นนี้มีชื่ออะไรคะ
สุครีพจัดทัพค่ะ
สุครีพจัดทับเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
โอเค ไปชมตู้ต่อไปค่ะ ชอบต้นไหนโทรมาสอบถามกันค่ะ อีกตู้หนึ่งค่ะ เปิดตู้ไหนก็ใจละลายค่ะเพื่อนๆค่ะ เปิดตู้ไหน โอ้โหตายแล้ว อันนี้คือธิดาแม่กลองใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ดูธิดาแม่กลองตรงนี้ค่ะ ไซส์นี้เราจำหน่ายอยู่ที่เท่าไหร่คะธิดาแม่กลอง อันนี้คือ
ไซส์นี้ตั้งแม่ค่ะ
ตั้งแม่นะคะ อยู่กระถางหกนะคะ
ใช่ค่ะ
แต่แต่เรามีไซส์และจำหน่ายใช่ไหมคะ
จำหน่ายกระถางสี่ ค่ะ
อืม อันนี้คือนางสวาหะไหมคะ
ใช่ค่ะ
นางสวาหะเป็นบอนอีกตัวหนึ่งที่ใครๆบอกว่าไม่สวยแต่เราแต่เราว่าสวยค่ะ ดูค่ะเพื่อนๆเขาจะเขาจะมีเม็ด มีเม็ดสี อันนี้เขาเรียกเม็ดใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เม็ดใหญ่ออกสีแบบออกสีม่วงม่วงสีม่วงม่วงเทาๆอะไรอย่างนี้นะคะ นี่ค่ะเขาสวยนะ เนี่ยนางสวาหะน่ะ ใครมองว่าไม่สวยแต่เราชอบอ่ะ มีไซส์จำหน่ายไหมคะ นางสวาหะ
ยังไม่ได้ทำจำนวนค่ะ
ยังไม่ได้ทำนะคะ พี่เห็นต้นหนึ่งเขาเด่นมากเลยข้างในเขามีชื่ออะไรคะ เศรษฐีไหมคะ
ใช่ค่ะ เศรษฐีพันล้าน
พันล้านนะคะ
ค่ะ
อ่าแล้วถัดมานี่ค่ะ
ยุทธหัตถีค่ะ
ยุทธหัตถีเช่นเดียวกันนะคะ
นี่เริ่มกัดสีแล้ว
อืม และต้นนี้คือขุนช้างร่มหุบไหมคะ หรือว่านางไหมพระนคร
ต้น พระนครค่ะ
พระนครนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่าเรียกสามชื่อถูก <laughs> ต้องสามชื่อ
<laughs>
สามชื่อนะถึงจะถูก เก่งมากเลย ตรงนี้คือพระนครค่ะ
อ่าต้นนี้จังหวัดอันนี้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
อันนี้บึงกาฬค่ะ
อันนี้บึงกาฬ
ใช่ค่ะ
อันนี้จังหวัดบึงกาฬค่ะ เพื่อนๆคะเราอาจจะบอกราคาให้ได้ไม่ได้ทุกต้นนะคะ โทรมาสอบถามกันค่ะ เพราะว่าบอนเยอะมากเลย อันนี้ก็คือนายทองเหม็นไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่า เห็นไหมเก่งละ
<laughs>
<laughs> เริ่มเก่งแล้ว อันนี้คือบอนอะไรคะเนี่ย
ต้นนี้
สีเขาออกแดงอ่ะ แต่ใบเขาเหมือนเจ้าหญิงเจ้าสาว
ชุมทองค่ะ
ชุมทอง
ใช่ค่ะ
เป็นบอนเก่าไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เป็นอีกต้นหนึ่งค่ะ เพื่อนๆเขาชื่อชุมทองค่ะ ซึ่งเราไม่เคยไม่เคยเจอเลยนะคะ ต้นนี้ชุมทอง ใบเขาจะคล้ายๆใบอ่าเจ้าสาวค่ะ ทรงเขาจะคล้ายๆเจ้าสาว แต่สีเขาไม่เหมือนนะคะ เขาชื่อชุมทองค่ะ เราไม่เคยเจอค่ะ มีไซส์จำหน่ายไหม
มีค่ะ
มีนะคะ เรือนหลวงนะคะ
ค่ะ
เรือนหลวงมีไซส์จำหน่ายไหม
เรือนหลวงตอนนี้ไม่มีค่ะ
ไม่มีนะคะ
ค่ะ
แล้วใบกลมข้างล่างนี่ค่ะ
อ่าเดือนเมษาค่ะ
เดือนเมษานะคะ
ค่ะ
อืม โทรมาสอบถามกันนะคะ ตามหาอะไรอยู่ ตามอะไรกันอยู่ โทรมาสอบถามกัน เราอาจจะบอกราคาให้เพื่อนๆได้ไม่ได้ทุกต้นค่ะ และต้นนี้ค่ะ
เมืองอุดรค่ะ
นี่ก็เมืองอุดรนะคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ อันนี้นารีไหมคะ
ใช่ค่ะ
นารีบุรพาอย่างนี้เขาเรียกว่าป้ายหรือไม่ป้ายคะ
ต้นนี้ป้ายค่ะ
ต้นนี้ป้ายนะคะ
ค่ะ
อ๋อ นี่ไง เป็นป้ายชมพู
ค่ะ
นี่ค่ะ อ๋อ นารีสวยอ่ะ และนี่ล่ะคะบอนกาบตรงนี้ สองต้นนี้
นารีสยามค่ะ
อันนี้นารีสยามนะคะ
ใช่ค่ะ
ไซส์นี้เราจำหน่ายไหมคะ
ขายค่ะ
อยู่ที่
ไซส์นี้ห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อยบาทค่ะ
ค่ะ
บอกเลยนะคะว่าบอนสวนนี้ เยอะมากเลยที่เราไม่รู้ชื่อเลย เราไม่เคยเจอเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นบอนหลายตัวเลยที่แลนแลนเพิ่งจะเจอค่ะ และอย่างนี้ล่ะคะ มีชื่อ
ต้นนี้พระยามนค่ะ
พญามนนะคะ
ค่ะ
พญามนนี่เขาจะออกแบบกัดสีแบบอันนี้เป็นสีเป็นสีเลือดหมูใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
เลือดหมูเข้มๆเนาะ
ค่ะ
และเม็ดละเอียด อย่างนี้เราเปิดราคาไว้ที่เท่าไหร่คะ
ไซส์นี้สามร้อยค่ะ
สามร้อยบาทค่ะพญามน และนี่ล่ะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้
ปีมะโรงค่ะ
ปีมะโรงเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ค่ะ
ข้างในก็ใช่นะคะสองต้นอืมส่วนนี้ปีมะโรงเยอะค่ะเพื่อนๆ
ใช่ค่ะ
ตอนนี้ปีมะโรงสามารถจับต้องได้แล้วค่ะสองเดือนก่อนราคาเขาสูงมาก ตอนนี้คือราคาหลักร้อยค่ะ แต่สวยแล้วก็ไซส์ใหญ่ปีมะโรงนี่เป็นบอนอีกตัวหนึ่งที่ใบดกมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
อืม
จะไม่ค่อยทิ้งใบ
จะไม่ค่อยทิ้งใบนะคะ
ค่ะ
เป็นบอนที่สวย บอนที่ไม่ค่อยทิ้งใบใบดกนี่เขาจะสวยค่ะ เขาจะมีความเด่น โอเค ไปชมตู้ต่อไปค่ะ
ค่ะ
อันนี้คือรุ่งสุรีค่ะ เพื่อนๆรุ่งสุรี ซึ่งเป็นบอนสวนนี้จดทะเบียนนะคะ อันนี้พญาพานทอง
ค่ะ ใช่ค่ะ ต้นใหญ่
อืม นี่พญาพานทองค่ะ ตรงนี้เป็นบอนนอกตู้ค่ะเพื่อนๆ เนี่ยดูเจ้าจักรพรรดิก็มาอยู่นอกตู้ เนี่ยบอนนอกตู้ สวยๆทั้งนั้นเลยบอกเลยนะ บอนนอกตู้บอนสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ค่ะเพื่อนๆ เนี่ยต้นนี้ ต้นนี้มีชื่ออะไรคะนี่
เพชรนิลจินดาค่ะ
อันนี้ก็เพชรนินจินดา
ใช่ค่ะ
โอ้ย นี่เพชรนินจินดาค่ะ เป็นอีกตัวหนึ่งเลยนะที่เราไม่เคยเจอเลย มาเจอสวนนี้ค่ะเพื่อนๆ เพิ่งเจอสวนนี้เช่นเดียวกันค่ะ เพชรนินจินดา ดูต้นแม่เขามาตั้งไว้นอกตู้สวยมากเลย และต้นนี้ล่ะคะ อุ้ยสีเข้มมาก
ต้นนี้พญาตากค่ะ
พญาตาก
ใช่ค่ะ
อืม ที่ที่พาพี่ดูตอน
ใช่ค่ะ
อ๋อ พญาตากค่ะ เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหมพญาตากเนี่ย ใบเล็กๆเขาสียังมาไม่เต็มจะเป็นแบบนี้ และดูนี่ ดูค่ะ ดูความสวยของเขา โอ้ สุดๆเลย และนี่ล่ะคะ
ต้นนี้คุณหญิงเตือนตาเตือนใจค่ะ
อันนี้คุณหญิงเตือนตาเตือนใจ
ใช่ค่ะ
เอาจริงๆพี่เพิ่งเจอต้นใหญ่เขาจะเป็นแบบนี้
<chuckles> ค่ะ
คือใบเวลาเขาออกมาใหม่เขาจะม้วนๆแบบนี้ใช่ไหมคะ ยังไม่กางใบ
คือจะบอกว่าจริงๆอ่ะใบจะไม่ม้วนนะคะ
ค่ะ
ที่ม้วนเนี่ยคือคาดเดาว่าน่าจะโดนแดดมากเกินไป
อ๋อ
ค่ะ
แต่พี่มองว่าเขาพอเขาม้วนแล้วเขาสวยอะ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
เออ เป็นบอนที่แปลกมาก เราเพิ่งเจอต้นใหญ่เช่นเดียวกันค่ะ คุณหญิงนะคะ
ใช่ค่ะ
คุณหญิงเตือนตาเตือนใจนะคะ ไม่ใช่องค์หญิงค่ะ คุณหญิงเตือนตาเตือนใจค่ะ ไปตามท้องตลาดก็เจอบ้างแต่ต้นเล็ก เราเพิ่งมาเจอต้นใหญ่ค่ะ สีกัดออกมาเต็มจะแบบแบบนี้ค่ะ ความสวยจะแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ โอเค อีกตู้หนึ่งค่ะ ตู้นี้ก็จะเป็นไซส์ตั้งแม่เช่นเดียวกันค่ะ เป็นแม่พันธุ์เช่นเดียวกันค่ะ ต้นนี้มีชื่ออะไรคะ
ต้นนี้ อ่า สีเมืองราชค่ะ
สีเมืองราชนะคะต้นนี้ชื่อสีเมืองราชค่ะ
ใช่ค่ะ
สีเมืองราชนี่ขึ้นชื่อว่าเป็นบอนเก่าไหมคะ
ใช่ค่ะ
บอนเก่าเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
เพราะเราก็ไม่ค่อยเจอค่ะเพื่อนๆนานๆเราจะเจอค่ะ ดูสิคะบอนเก่าเขาน่าเก็บมาก บอนกระดูกเนี่ย ดูสะดือสีน้ำตาลเข้มค่ะ ดูความสวยของเขาค่ะ โอ้ และนี่ล่ะคะนพเก้า
นพเก้าแผลง
อันนี้คือแผงนะคะ
ใช่ค่ะ
ดูแผงออกมาแบบนี้ สีไม่เยอะแต่ก็สวยดูเม็ดเขา เม็ดเขาเด่นน่ะนพเก้าดูเม็ดเขาเด่นมากค่ะเพื่อนๆนี่ และนี่ล่ะคะ
ต้นนี้เพชรนิลจินดาเหมือนกันค่ะ
อันนี้เพชรนินจินดาไซส์ใหญ่นะคะ
ค่ะ
ตรงนี้มีอยู่สองต้นนะคะ
ค่ะ
สองต้นตรงนี้ค่ะ เพชรนินจินดา อันนี้คือนางรักสดไหมคะ
ใช่ค่ะ
นางรักสด และถัดมานี่คืออะไรคะ
สีเบญจรงค์ค่ะ
สีเบญจรงค์นะคะ
ใช่ค่ะ
ที่เราพาดูต้นใหญ่อยู่นี่คือมีมีไซส์เล็กจำหน่ายทั้งนั้นเลย แทบทุกต้นไหมคะ
จะมีเป็นบางต้นค่ะ
จะมีเป็นบางต้นเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าสนใจต้นไหนอยากได้อะไรโทรมาสอบถามกันค่ะ แล้วสีชมพูนี่ล่ะคะ เหมือนกันไหมกับต้นนี้
อันนี้สุดอลังการค่ะ
อันนี้สุดอลังการ
ใช่ค่ะ
เห็นไหม เนี่ย
มันจะคล้ายๆกัน
เขาคล้ายๆกันเนาะ
ค่ะ
อันนี้คือสุดอลังการค่ะ เพื่อนๆนี่ก็สวย นี่ก็สวย แล้วนี่ นี่ค่ะ
ต้นนี้ อ่า เดี๋ยวนะคะ ชื่ออยู่ ท้าวหิรัญญาค่ะ
เท้าหิรัญญา
ใช่ค่ะ
มีไซส์จำหน่ายไหม
หิรัญญาพันไซส์จำหน่ายยังไม่มีค่ะ
ยังไม่มีนะคะ
ใช่ค่ะ
เท้าหิรัญญาเป็นอีกตัวหนึ่งค่ะเพื่อนๆที่เราไม่ค่อยเจอเช่นเดียวกันค่ะ ตามท้องตลาดไม่เจอเลยนะคะ เท้าหิรัญญาค่ะ สวยมาก เนี่ยเวลาเราออกท้องตลาดถ้าเราถ้าเราแบบขยันขนต้นใหญ่ไปโชว์เนาะ
ค่ะ
แบบให้คนซื้อได้เห็นว่าเออเขาโตเต็มที่มาเขาสวยขนาดนี้
ค่ะ
เนี่ยเพื่อนๆต้องอิจฉาเราอะ
อืม
เราได้มาเห็นต้นแม่ทั้งนั้นเลย แล้วเขาสวยบอกเลยนะคะ ว่าบอนทุกต้นเขามีเอกลักษณ์ของเขาอะเขามีความสวยเด่นของเขาอยู่แล้ว และต้นนี้ค่ะ
ต้นนี้
เหมือนเหมือนต้นนี้ไหมคะ
เอ่อ เดี๋ยวนะคะ น่าจะบอกชื่อผิด ต้นนี้อะไรนะ อ่า ใช่ค่ะ มหาโลหะ
มหาโลหะ ไม่เคยได้ยินชื่อเลย อันอันนี้คือเมื่อกี้บอกผิดบอกชื่อผิดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะชื่อ
คือจริงๆแล้วมหาโลหะใช่ไหมคะต้นนี้ค่ะ
มหาโลหะ ใช่ค่ะ มันจะคล้ายๆกันหลายต้น
อ๋อ ขออภัยนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปใส่ชื่อให้ใหม่ ต้นนี้ค่ะมหาโลหะค่ะชื่อของเขา นี่ มหาโลหะ แล้วนี่ก็คือพันดาวไหมคะ
ใช่ค่ะ
พันดาวนะคะ
ค่ะ
ความสวยดูดูเม็ดเขาโอ้ยพันดาวนี่สวยกระจายจริงๆและนี่ล่ะคะ
ต้นนี้เมืองอุดรค่ะ
อันนี้เมืองอุดรนะคะต้นใหญ่ค่ะเมืองอุดร
ค่ะ
นี่ใบดกมาก
อะไรนะ
พรเอ่อ
อ่าเดี๋ยวนะคะพรนารายณ์
พรนารายณ์
พรนารายณ์
เป็นไม้เก่าค่ะ
โอ้ยสวยมากเลยพรนารายณ์ค่ะ ใบเด่นมากใบเขาเด่นอ่ะดูค่ะต้นนี้เป็นบอนเก่าค่ะเพื่อนๆพรนารายณ์มีไซส์จำหน่ายไหมคะ
ตอนนี้ยังไม่มีค่ะยังไม่ทำจำนวน
ยังไม่มีนะคะยังไม่ทำจำนวนเพื่อนๆท่านใดสนใจโทรมาสอบถามนะคะว่าน้องเขาทำจำนวนตอนไหนค่ะแต่บอกเลยนะว่าเป็นบอนเก่าอีกตัวหนึ่งที่น่าสะสมมากเลยเพราะเขาสวยเด่นมากเลยเอาจริงๆความรู้สึกของเราอ่ะเราไม่อยากให้บอนเก่าสูญไปค่ะเพื่อนๆถ้าที่บ้านมีพื้นที่นะจะตามเก็บให้หมดเลยบอนเก่าเนี่ยเพราะเขาสวยเขามีเอกลักษณ์ของเขา อืมน่าสะสมค่ะน่าสะสม น่าอนุรักษ์จริงๆเลยบอนเก่าเขาสวยจริงๆค่ะเพราะว่าตอนนี้ราคาบอนจับต้องได้หมดเลยค่ะไม่ว่าบอนเก่าหรือบอนใหม่สามารถจับต้องได้แต่บอนเก่าอ่ะโอ้ยอาจารย์ท่าน อาจารย์ท่านทำไว้ให้พวกเราเนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลย คนรุ่นใหม่ๆต้องอนุรักษ์กันค่ะต้นนี้ล่ะคะ
ต้นนี้เพชรไพฑูรย์ค่ะ
เพชรไพฑูรย์นะคะ
ค่ะ
นี่ก็สวยอันนี้เขาจะเป็นทรงพุ่มเตี้ยแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
คือเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ
ค่ะ
เป็นบอนโอ้ยสวยมาก สวยมากค่ะ เนี่ย บอนทรงพุ่มอย่างเงี้ยน่าน่าทำประกวดนะ <laughs> น่าทำประกวดแบบต้นเขาเตี้ยสวยมาก แล้วต้นนี้ล่ะคะมีชื่อว่า
จังหวัดตรัง
จังหวัดตรังนะคะจังหวัดตรังค่ะเพื่อนๆต้นนี้เม็ดเขาจะจมๆนะคะอาจารย์เม็ดเขาจะดูจมๆเนาะเขาก็เด่นของเขาอีกแบบหนึ่งค่ะ
ใช่
แดงแดงถึง
จังหวัดตรังค่ะ
ก้านเขาก็จะต้องแดง
แดงแดงลงมาหมดเลยนะคะตรังของแท้ต้องแดงต้องแดงทั้งต้นเลยนะคะอาจารย์ทั้งก้านนะทั้งก้านเม็ดก็ยังจมเลยค่ะเพื่อนๆสวยมากแล้วนี่ล่ะคะ
ต้นนี้เมืองหนองคายค่ะ
เมืองหนองคายนะคะ อืม โอเค หมดยัง
เดี๋ยวให้ดูตู้นี้ตู้นี้
อ่ะโอเค <laughs> มาดูอีกตู้หนึ่งเปิดแต่ละตู้นะคะเราแบบ ใจแทบละลายอยู่ตะตุ่มเลยค่ะสวยมากเลย เอาจริงๆนะบอนสวนนี้เขาสวยมาก แต่เวลาที่เรามาถ่ายเนี่ยเรามาเรามาตอนบ่ายโมงค่ะเพื่อนๆแดดจ้าเลยแล้วสีสีอ่าของแสงแดดอาจจะรบกวนของบอนสีบอนของเราค่ะ เนี่ย แต่มาเห็นต้นจริงนะโหยสะกดเราได้ทุกตู้ทุกต้นเลยค่ะ อันนี้ก็คือ
ต้นนี้สีเมืองราชค่ะ
สีเมืองราชเหมือนต้นนั้นนะคะ
ใช่ค่ะ
สีเมืองราชที่เป็นทรงพุ่มพุ่มเตี้ยค่ะเพื่อนๆแล้วก็ใบดก ใบดกเนี่ยสวยมากอ่ะ เนี่ย น่าไปประกวดต้นเนี่ย <laughs> เนอะ เนี่ยสวยมากเลยจริงๆสวยอ่ะ โอ้ยสุดยอดเลย เนี่ยใบใหม่ออกมานะใหญ่ๆแบบนี้นะสักห้าใบ
ค่ะ
โหจะเด่นมากเลยอ่ะ นี่ก็ใช่ชนิดเดียวกันใช่ไหมคะแล้วข้างในล่ะคะ
ใช่ค่ะ เพชรมณฑลค่ะ
เพชรมณฑลค่ะที่เราพาเพื่อนๆดูต้นลูกเข้าไปค่ะดูต้นแม่ของเขาเพชรมณฑลค่ะดูความสวยเด่นของเขาโอ้โห แล้วบอนใบไผ่นี่ล่ะคะ
มังกรทองค่ะ
มังกรทองนะคะ
ค่ะ
อืมที่เราพาดูต้นเล็กไปแล้วค่ะและนี่ค่ะ นี่
มิ่งมเหสีค่ะ
มิ่งมเหสี
ค่ะ
มิ่งมเหสีนี่เป็นบอนที่ใบบางใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
กัดสีเต็มที่แล้วเขาจะคล้ายๆม่านางพิมพ์เนาะ
ค่ะ
อ๋อ ต้นนี้คือมิ่งมเหสีเอ๊ะเรามีไซส์จำหน่ายไหมนะต้นเล็กมีไหมนะ
ต้นเล็กยังไม่มีค่ะ
ยังไม่มีนะคะ
ค่ะ
มิ่งมเหสีก็เป็นบอนอีกตัวหนึ่งที่สวยค่ะเพื่อนๆใบเขาแบบบางเห็นไหมเพื่อนๆเห็นมือเราไหมคะใบเขาบางมากเลยค่ะมิ่งมเหสี สวยมาก และนี่ค่ะ
ม่านชมพูค่ะ
ม่านชมพูนะคะม่านชมพูม่านชมพูนี่เรามีไซส์จำหน่ายไหมนะ
ม่านชมพูก็ยังไม่ได้ทำจำนวนค่ะ
ยังไม่ได้ทำจำนวนนะคะ
ใช่ค่ะ
และต้นนี้มีชื่อว่า
ต้นนี้เป็นองค์หญิงทอฝันแต่ว่าแผลงค่ะ
อ๋อนี่องค์หญิงแผงมานะคะ
ค่ะ
ใบเขาจะสั้นกว่าองค์หญิงปกติเนาะ
ค่ะ
อ๋อ นี่องค์หญิงแผงค่ะเพื่อนๆ อืม อันนี้ก็คือ เช่นเดียวกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มิ่งมเหสีเหมือนกัน
มิ่งมเหสีเช่นเดียวกันค่ะ
ค่ะ
และนี่ค่ะ
ต้นนี้ปู่ขาวค่ะ ปู่ขาว
หลวงปู่ขาวนะคะ
ค่ะ
หลวงปู่ขาวนี่เป็นบอนแข้งเหรอ
ใช่ค่ะ จริงๆจะเป็นบอนกาบค่ะ แต่ว่าน่าจะเป็นอ่าตรงนี้คือจะกาบหลุด
กาบหลุดนะคะ
ค่ะ
อ๋อนี่หลวงปู่ขาว
ค่ะ
อันนี้นี่อันนี้หมายถึงว่าสีเขาออกเต็มที่ยังคะ
ใช่ค่ะ
นี่สีเขาจะเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ค่ะ
ขึ้นชื่อว่าเป็นบอนเก่าไหมคะตัวนี้
ค่ะบอนเก่า
บอนเก่าเช่นเดียวกันนะคะ
ค่ะ
อืมบอนเก่าเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาค่ะ แล้วก็เป็นในนั่นก็คือฮกหลงขาว
ค่ะ
นี่ค่ะเพื่อนๆดูค่ะ ดูความสวยของฮกหลงขาวค่ะ เนี่ยเพื่อนๆท่านใดอย่าลืมตามเก็บนะคะบอกเลยนะว่าเราไปมาตั้งหลายสวนเราเพิ่งมาเจอสวนนี้สวนแรกค่ะแล้วก็ที่เราพาเพื่อนๆดูไซส์ลูกไปแล้วค่ะดูต้นใหญ่เขาดูไซส์แม่ของเขาค่ะสวยจริงๆเลยฮกหลงขาวค่ะและตรงนี้ค่ะต้นนี้
ต้นนี้สิริพรค่ะ
สิริพร
ก็คือแผลงมาจากชายชใช่ค่ะ
ชายชนแผงใช่ไหมคะอ๋อ โอ้แต่เขาก็สวยของเขานะ
ค่ะ
สิริพรค่ะใบดกด้วย ใบดกด้วยค่ะสิริพร มาตู้นี้ค่ะเพื่อนๆตู้นี้ก็เป็นไซส์จำหน่ายเช่นเดียวกันค่ะมีหลากหลายชนิดมากเลยอันนี้บอนกาบ บอนกาบนี่มีชื่อเลยนะ
พรสวรรค์ค่ะ
พรสวรรค์เปิดราคาไว้ที่
สามร้อยค่ะ
สามร้อยและนี่ค่ะสีชมพู
ต้นนี้ อ่ายลดาค่ะ
ยลดานะคะราคาเท่าไหร่นะ
ค่ะ สามร้อยค่ะ
สามร้อยยลดาค่ะเพื่อนๆตรงนี้เป็นไซส์จำหน่ายนะคะเพื่อนๆมีหลากหลายชนิดมากเลยค่ะมีเอ่อมีพันดาวมีหมอยอดเดช มีฮกหลงขาวตรงนี้มีหลากหลายชนิดมากค่ะเพื่อนๆท่านใดตามอะไรอยู่นะคะมีมุกดาหารมีพรหมพิมานเจ้าจักรพรรดิค่ะ แล้วก็ อ่ายุทธหัตถีค่ะยุทธหัตถีแล้วก็บอนกาบต้นนั้นชื่ออะไรนะ
มังกรทองค่ะ
มังกรทองค่ะแล้วก็ปีมะโรงค่ะเพื่อนๆปีมะโรงแล้วก็นี่ค่ะธิดาแม่กลอง มีบอนอยู่หลากหลายชนิดค่ะเพื่อนๆท่านใดตามอะไรอยู่นะคะโทรมาสอบถามกันค่ะบอนตอนนี้ราคาเบาๆสามารถจับต้องได้ทุกต้นทุกกระถางค่ะแล้วบอกเลยนะคะว่าบอนสวนนี้สวยทุกต้นค่ะเพื่อนๆท่านใดสนใจถ้าอยู่ใกล้ก็แวะเข้ามาชมที่สวนค่ะหรือว่าสะดวกไปที่สหกรณ์การเกษตรไทรน้อยค่ะน้องเขาจะเอาบอนไปวางจำหน่ายที่นั่นค่ะทุกเสาร์อาทิตย์ต้นเดือนแล้วก็เสาร์อาทิตย์ที่สามของของทุกเดือนค่ะท่านใดสนใจอยู่ใกล้ที่ไหนก็ไปที่นั่นค่ะพี่เห็นต้นนี้ค่ะเด่นมากต้นนี้เขามีชื่ออะไรคะเนี่ย
โทษค่ะอ่าชื่อชมชลาลัยค่ะ
ชมชลาลัย
ใช่ค่ะ
โอ้ย มีเยอะไหมที่สวนนี่
ตอนนี้มีไม่
มีเยอะไหม
ไม่เยอะค่ะ
ชมชลาลัย
ค่ะ
นี่นี่ถือว่าสีเขาออกเต็มที่ยังคะ
ใช่ค่ะ
นี่สีออกเต็มที่แล้วนะ
ค่ะ
ต้นนี้เป็นอีกต้นหนึ่งที่เราไม่เคยเจอเลยนะคะชมชลาลัยค่ะเพิ่งเจอสวนนี้ค่ะอย่างอย่างไซส์นี้เปิดราคาไปที่เท่าไหร่คะ
สามร้อยค่ะ
สามร้อยนะคะ
ค่ะ
ถ้า เอฟ ซี ทางบ้านต้องการเนี่ยพอมีจำหน่ายไหม มีอยู่หลายต้นไหมคะ
อืม ตอนนี้น่าจะมีไม่เยอะค่ะ
มีไม่เยอะนะคะแต่ก็พอมีเนาะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
พอมีค่ะชมชลาลัยค่ะเพื่อนๆสีเขาออกยังไงอ่ะจะอธิบายยังไงดีสีเขาไม่ใช่สีไม่ใช่ออกแดงไม่ใช่ออกชมพูนะคะออกแบบเป็นส้มๆค่ะ เนี่ย สวยมากอ่ะ เอาเอาเป็นว่าต้นจริงเขาสวยมากค่ะเพื่อนๆเนี่ยต้นจริงเขาสวยมาก ท่านใดสนใจอยากจะเก็บโทรมาสอบถามนะคะราคาก็เบาๆค่ะโทรมาสอบถามกันค่ะ โอเคค่ะชมตู้ต่อไป มาอีกตู้หนึ่งค่ะมาว้าวอีกตู้หนึ่งนี่ก็คืออ่า
มิ่งมเหสีค่ะ
มิ่งมเหสีนะคะที่เราที่เราพาเพื่อนๆดูไปแล้วสองตู้ค่ะ
ค่ะ
เนี่ยที่มีไซส์จำหน่ายด้วยนะคะเพื่อนๆดูเด่นเขาเด่นน่ะ เขาเด่นมากเลยมิ่งมเหสี แล้วก็มาตรงนี้ค่ะเอาเพื่อนๆดูค่ะบอนสีเหลืองเด่นมากเลยนะวางอยู่ในตู้เนี่ย บอนสีเหลืองถึงจะไม่ป้ายจะเป็นบอนกัดสีแต่เขาสวยค่ะสวยน่าอนุรักษ์มากอ่ะต้นนี้มีชื่อไหมคะ
เหลืองเบญจภาคีค่ะ
อันนี้ก็เหลืองเบญจภาคีนะคะ
ค่ะ
อ่าที่อยู่ตู้ข้างนอกอยู่นอกตู้นะคะ
ค่ะ
เหลืองเบญจภาคีค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะ นี่ดูสิ ดูใบเขากัดออกมา เขาสวยอ่ะ สวยนั่นก็ใช่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ตรงนี้ก็ใช่ เนี่ย จริงๆแล้วน้องเขาจะไม่เปิดนะเขาบอกว่าตู้นี้ไม่สวยแต่เราแต่เรา บอนเหลืองดึงดูดเราค่ะเพื่อนๆเนี่ยเขาสวยอ่ะ สวยจริงๆ และต้นนี้ก็คือ
ต้นนี้ อ่าเดี๋ยวนะ
เทพเทวา
อ่าเทพเทวาใช่ค่ะ
เทพเทวาเหรอ เอ๊ะทำไมเราเรามองเป็นตับวีรชน
คือ
<laughs> นายอะไรสักอย่าง
<laughs>
อันนี้คือเทพเทวานะคะ
ใช่ค่ะ
อืม เม็ดสีขาวจุดๆค่ะเพื่อนๆเทพเทวา เป็นบอนพื้นๆแต่เขาสวยเนี่ย
แฝงจากพรหมพิมาน
สวย
อันนี้คือบอนแผลงมาจากเอ่อ
พรหมพิมาน
อ๋อเหรอคะ
อะไรนะ
พรหมพิมานค่ะ
องค์ที่มา
อ๋อแผงมาจากพรหมพิมานเหรอ
ใช่ค่ะ
อุ้ยนี่เพิ่งรู้นะเนี่ย เออแผงมาจากพรหมพิมานค่ะ เออแต่ทรงใบเขาก็คล้ายๆอยู่
ค่ะ
และข้างในค่ะ ต้นนี้ชื่ออะไรนะ
ต้นนี้มหาโลหะค่ะ
มหาโลหะนะคะ ที่พาพี่ดูเมื่อกี้นะคะ
ใช่ค่ะ
มหาโลหะค่ะเพื่อนๆ เป็นอีกต้นหนึ่งที่เพิ่งมาเจอสวนนี้ค่ะ เราไปมาหลายที่เรายังไม่เคยเจอนะคะ มหาโลหะค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆท่านใดอยากจะเก็บบอนชนิดไหนค่ะ เป็นเวลาที่น่าเก็บมากเลย บอนทุกต้นทุกชนิด ราคา drop ลงมาเยอะค่ะ สามารถจับต้องได้ทุกต้นทุกชนิดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นบอนบ้านๆ หรือบอน rare item หรือบอนเทพๆค่ะ ต้นนี้มีชื่ออะไรคะอาจารย์
ต้นนี้ ต้นนี้คือบอนที่นี่เหมือนกันแต่ว่าไม่ได้จดทะเบียนนะ
จินดามณีค่ะ
นี่นะคะ
จินดามานี
นี่จินดามณี อ๋อ คือเราตั้งชื่อไว้แต่ว่าไม่ได้จดทะเบียนใช่ไหมคะอาจารย์
ครับ
อ๋อ สวยอ่ะ เนี่ย
จะเปรอะๆหน่อยอะค่ะ
อืม และจินดามณีเนี่ย นานอย่างคะอาจารย์อายุเขา
เริ่มตั้งแต่สมัยเอ่ออะไรนะละครเรื่อง
เออ
วิบุพเพสันนิวาส
อ่า
บุพเพสันนิวาสรุ่นก่อนนะบุพเพสันนิวาส
รุ่นก่อนนะคะ ไม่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 ใช่ ไม่ใช่รุ่นใหม่ๆเมื่อ
ไม่ไม่ใช่รุ่นใหม่
ห้าหกปีนี้นะคะ
ครับ
ก็ก็เกิดก็เกือบยี่สิบปีแล้วสิคะ
ไม่รู้ว่ากี่ปีมาแล้วบุพเพสันนิวาส
สิบกว่าปี สิบ สิบกว่าปีค่ะสิบกว่าปี อืม อันนี้ก็นราทัศน์ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่นาราทัศน์
นราทัศน์ เนี่ยเป็นบอนที่เด่นมาก นราทัศน์โอ้ยทำไมเป็นบอนที่สวยจังเลยอ่ะ โอ้ยตายแล้ว ละลายเลยนะเนี่ยนราทัศน์ยุทธหัตถี เนี่ย <laughs> แล้วก็เพชรบริสุทธิ์นะ <laughs> อันนี้ชอบสไตล์เลยนะ
ค่ะ <laughs> ค่ะ
<laughs> คือเขาจะทรงเดียวกัน เขาจะทรงเดียวกัน เขาจะสวย โอเค โอเคค่ะต้นนี้ชื่ออะไรคะอาจารย์
ต้นนี้ ต้นนี้สามวัง
นี่สามวังนะคะ
ครับ
อ่าสามวังนี่ก็ไม่ค่อยเจอ สามวังก็เป็นบอนที่ใบดกนะคะ
ค่ะ
เป็นบอนใบดกค่ะ สวย ดูสิ ดูสิคะเนี่ย อันนี้เขาทำไมกระดูกเขาเด่นตรงกลางๆ
กระดูกเขาจะเด่น
เด่น
พื้นใบสีแดง
เส้นเดียวเลยนะคะอาจารย์
ครับ
ค่ะ
อ่ากระดูกขาวผ่ากลางเลยค่ะ กระดูกเด่นมาก อือหือ สุดๆเลยบอนสวนนี้บอกเลยนะคะ ว่าที่เราดูมาเรายังไม่ผิดหวังสักต้นเลยค่ะ สวยมากเลย อยู่ใกล้อย่าลืมแวะมาชมกันนะคะตำบลอะไรนะ
ราชนิยมค่ะ
ตำบลราชนิยมค่ะอำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีค่ะตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้จะติด
ทางออกไป
กับลาดบัวหลวงอยุธยา
อืม
ค่ะ
จริงๆแล้วเรายังเข้าใจว่าเขาน่าจะขึ้นจังหวัดนะอ่าอยุธยาเนาะ
ค่ะ
อยุธยาหรือปทุมเอ๊ะทำไมมาเป็น
เนี่ยเลยเลยตรงนี้ไปนี่ก็เป็นเขตอยุธยาแล้ว
ใช่ไหมคะฝั่งนี้อยู่ติดปทุม
ใช่
ฝั่งนี้อยู่ติดอยุธยาแต่เป็นนนทบุรีได้เออแปลกมาก
ใช่ค่ะ <chuckles>
เนี่ยข้ามข้ามไปฟากนู้นนี่ก็เป็นอยุธยา
<laughs> โอเคค่ะ น้องขาท้ายนี้น้องมีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆ เอฟ ซี ทางบ้านบ้างไหมคะหรือเพื่อนๆรวมทั้งเพื่อนๆที่ผู้ที่เลี้ยงบอนสีค่ะตอนนี้
ค่ะ อ่า คือจะบอกว่าช่วงนี้กระแสบอนสีก็เงียบๆนะคะ ต่างจากเมื่อก่อนค่ะ
ค่ะ
แต่ว่าก็ยังมีอ่าผู้คนจำนวนหนึ่งอะค่ะที่ชื่นชอบแล้วก็หลงใหลในบอนสีอยู่
ค่ะ
ค่ะ คือจะบอกว่าบอนสีอ่าไม่หายไปไหนแน่นอนค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าคือจริงๆแล้วตอนนี้ผู้คนก็รู้จักเยอะนะคะ
ใช่ค่ะ
ซึ่งโซเชียลเนาะช่วยได้ระดับหนึ่งเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ทำให้ผู้คนหรือเด็กรุ่นใหม่ๆได้รู้จักกับบอนสีเนาะไม่ต้องอะไรเลยพี่แลนแลนก็เพิ่งรู้จักบอนสีมาปียังไม่ถึงปีเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ยังไม่ถึงปีเลยแล้วก็เลี้ยงบอนสีก็ให้มีความสุข
ใช่ค่ะ
นะคะเลี้ยงบอนสีให้มีความสุขอ่าพี่อยากให้เชิญชวน เอฟ ซี ทางบ้านมาเที่ยวที่สวน
ค่ะ ก็สวนนะคะอยู่ที่ตำบลราษฎร์นิยมนะคะ จังหวัดนนทบุรีค่ะอำเภอไทรน้อย ถ้าว่างๆก็คือแวะเข้ามาชมได้
ค่ะ ค่ะ
อ่าพิกัดจะอยู่แถวแถวเทคนิคนนทบุรีค่ะ
ค่ะ
หรือว่าวัดราษฎร์นิยมค่ะ
ค่ะอยู่ตลอดไหมคะ
อยู่ตลอดค่ะ
อยู่ตลอดนะคะ
แต่ว่าอยากให้รบกวนอ่า
โทรมานัดก่อน
ใช่ค่ะนัดล่วงหน้าสักวันหนึ่งอะค่ะ
ให้ชัวร์เนาะ
ใช่ค่ะบางทีออกไปธุระ
ให้ชัวร์ว่าเข้ามาไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ
ใช่ค่ะ
ให้ชัวร์ก็โทรมานัดกันก่อนค่ะ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้พี่ขอบคุณมากๆนะคะ
ค่ะ
ที่ให้โอกาสพี่มาเยี่ยมชมที่สวนมาชมบอนสวยๆที่สวนนะคะ
ค่ะ
เอาไว้โอกาสหน้าจะมาเยี่ยมใหม่นะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเช่นกันค่ะค่ะ
โอเคนะคะเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ค่ะตามต่อนะคะว่า อี พี หน้าคลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปชมความสวยของบอนที่ไหนไปเช็คราคาไปอัปเดตราคาที่ไหนค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ไปกับแลนแลนไปเที่ยวทั่วแคว้นแดนดินสยามไปดูธรรมชาติ